6 ตันขึ้นหมดเลย
อืม
มากสุดคือ8 ตันกว่า
อืมอืม
ปล่อยกุ้ง400,000
ค่ะค่ะโอ้ได้50 ตันราคาอย่างนี้ก็
ใช่
ได้อยู่นะ
เนื้อ
หน้าห้าหน้าห้า
อ๋อถึงว่าเมื่อกี้เลี้ยงหอยเพียบเลย สารพัดหอยเลยที่เอามาเลี้ยงนะเพราะว่าสร้างกำไรดี
เขาเป็นในนี่ด้วย เขาเป็นเขาเรียกอะไรนะ
เลี้ยงหอย
เขาเรียก ทำสัมปทาน
สัมปทาน ค่ะเลี้ยงหอยด้วย
มีหอยมีหอย
มีทุกหอยเลยหอยอะไรบ้างคะ
มีหอยแครงกับหอยนางรม
หอยแครงหอยนางรมอ๋อค่ะอ๋อถึงว่าหอยแครงช่วยบำบัดน้ำนะน้ำที่เอามาใช้ในฟาร์มก็กลายเป็นน้ำดี
หอยนางรม ใช่ใช่ก็มันอยู่ข้างหน้านี่หมดไงอยู่ข้างหน้านี่หมด
อ๋อใช้ปราการหอยแครงเป็นด่าน
นั่น
ใช่มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้านี่หมดเลย
ค่ะแล้วก็ดูดน้ำที่ผ่านหอยแครงมา
ใช่
ใช่
อ๋อไม่ธรรมดาเนี่ย
นี่บ่อ พักรอบบ่อ
เนี่ยบอกรอบ
รอบฟาร์ม
ถ้าจะเห็นนะคะนี่เราไม่ได้ไอ้นั่นนะข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นบ่อพักน้ำเลย
บาง
พักน้ำ
เดินรอบ
น้ำเลยเดินรอบ
หมดเลยรอบ
ค่ะก็คือพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่นะ
83 ไร่
83 ไร่แต่บ่อพักน้ำเนี่ยก็คือเดินรอบบ่อหมดเลย
เดินรอบบ่อเลยเดินรอบ
ค่ะดังนั้นเนี่ยทุกจุดสามารถดึงน้ำมาใช้ได้ตลอด
ดึงน้ำได้หมด ดึงน้ำได้หมด
ค่ะก็ถือว่าเป็นฟาร์มที่ประสบความสำเร็จได้ดีเลิกเลี้ยงไปแล้ว
เลิกเลี้ยงไปแล้ว
ก็อยากจะให้เขา
กลับมาเลี้ยงใหม่
กำลังใหม่
ได้เลี้ยงด้วย
พ่อแอบมาดูไหมพ่อแอบมาดูไหม
ก็มามั่งมาตอนเย็นเด็กก็เด็กมาเด็กได้ก็มา
เมื่อก่อนพ่อยกยอดูได้ไหม
ก็ดู <laughs> ไม่ได้มั่งเดี๋ยว
ดูแล้วก็อย่างนี้
ใครวะ
ดูแล้วก็อย่างนี้แต่วันนี้ดูแล้ว
ก็โอเคใกล้
ชมไหมพ่อชมไหม
ก็ชมว่ามือขึ้นมือขึ้น
มือขึ้นนะคะต้องให้เลี้ยงต่อนะคะค่ะแล้วก็ฟาร์มนี้นะคะถ้าเลี้ยงประสบความสำเร็จเนี่ยพ่อก็ได้ชื่นใจด้วย
ใช่ใช่เนี่ยเหมือนเรา โชว์ฝีมือโชว์ศักยภาพของเราในการ ดัดก็เรียกอะไรการแก้ไขปัญหา
การแก้ไขปัญหาดัดแปลง
อ๋อเรารู้แล้วพ่อจะได้ยกที่ให้คุณ
ใช่
อันนี้เป็นแผนหรือเปล่า
ก็ไม่ได้
ใครอยากให้พ่อแม่ยกที่ให้ต้องเชิญพี่ยาไทยเอ็กตร้า นะคะรับรองได้หมดนะคะค่ะแต่จริงๆแล้วก็คือเป็น generation ที่สองที่ทำให้เนี่ยพ่อแม่เนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยก็มีความทุกข์
ใช่ ใช่
ใจเลี้ยงไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้ก็กลับมาสบายใจมากขึ้นเราก็เป็นตัวแทนของลูกนะ
ใช่
ใช่ใช่
ค่ะพี่ยาคะในบ่อนี้มีอะไรอีกที่ยังตกหล่นข้อมูล
ก็คือพูดง่ายๆเลยนะพี่ตั้งแต่มาคุยกับน้องบอยรอบที่แล้วอ่ะก็คืออยากจะบอก ลูกเพจ แฟนๆเพจเราใช่ไหมว่าปัญหาที่เขาเจออยู่อ่ะจริงๆแล้วมันมีทางออกแต่
ค่ะ
ใช่
ว่าแค่ว่าเขาไปไม่ถูก
อืม
ใช่ไหมตอนนี้เรื่องโรคมันก็เป็นเรื่องธรรมดาคุณน้องเพราะตอนนี้มันก็เจอกันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทำยังไงให้กุ้งแข็งแรงแล้วผ่านโรคได้
อืม
นั่นแหละเราก็มีสินค้าซึ่งไทยเอ็กตร้าพลัสก็ผลิตอยู่ตัวเดียวนั่นแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมลูกค้าที่เอาไปใช้ตอบโจทย์เห็นผลพี่ก็อยากจะมาแชร์ให้ลูกค้าได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราตั้งใจ
อืม
นะแล้วก็ใช้แล้วเห็นกับตาใช่ไหม
ใช่
เห็นกับตา
เป็นกับตา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เปลือกแข็งตัวใสไม่เป็นตะคริวอัตราการรอด
สีได้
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 ค่ะ
แล้วเรื่องสีเนี่ยนะหลายๆฟาร์มเลยคุณน้อง ปัญหาของกุ้งไม่ว่าจะ ลอกคราบไม่แข็งหรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรพวกนี้นะลองใช้ไทต้าดู
ค่ะ อืม
สีกุ้งเปลี่ยน ฟันธง
ใช่
พี่กล้าฟันธงเรื่องสีกุ้ง
ค่ะค่ะ
เพราะว่าลูกค้าหลายๆรายเนี่ยที่เอาไปใช้กล้ามเนื้อ จากเคยกินกุ้งที่ไม่ได้ใช้ไทยเอ็กตร้าพลัสมันจะเป็นกล้ามเนื้อโปร่งๆ
อืม
แต่พอใช้ไทยเอ็กตร้าพลัสลูกค้าหลายๆรายบอกเลยว่ากินเนื้อแน่นมากแน่นเปรี้ยกล้ามเป็นมัดๆ
อืม ค่ะ
ใช่ใช่
นี่คือเรื่องจริง
พูดเหมือนเพลงพุ่มพวงเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะก็อย่างที่บอกว่าที่ฟาร์มแห่งนี้เนี่ยของคุณบอยจับเป็นกุ้งเป็นซะส่วนใหญ่
<laughs> ต้นใหญ่
ค่ะจับเป็นกุ้งเป็นนะคะเห็นฟาร์มแบบนี้นะฟาร์มชาวบ้านนะแต่จับกุ้งเป็นแล้วก็คือทำสีให้แพเนี่ยได้ชื่นใจได้นะคะสามารถการันตีตรงนี้ได้นะคะเราก็เลยเกิดความประหลาดใจก็เลยบอกว่าต้องขอมาดูที่ฟาร์มนี้หน่อยนะคะเพราะว่าจะได้เป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรรายเล็กเดี๋ยวรายเล็กรายย่อยจะบอกว่าโอ๊ยฟาร์มฉันก็เป็นบ่อดินเหมือนกันธรรมดาเหมือนกันแต่ไม่สามารถจับขายห้องเย็นได้ไม่สามารถจับเป็นกุ้งเป็นได้
ใช่ใช่ กุ้งเป็น
ค่ะวันนี้ก็มีคำตอบ
ใช่
การันตีโดยคุณบอยเลย
ใช่การันตี